เชี่ยอะไร ลื่น ดีขึ้นมาหน่อยหาย สวย เหี้ย 360 แนวไหนวะ อีกทีดิ เหี้ย อะไรวะ ดูไม่เหมือน 360 เลย ค่อนข้างงงมัน เป็น 360 ที่ดูไม่ pro player ซะเลย เฮ้อแง่แหละไอ้เหี้ย กูไม่ใช่ บาย แบบนี้ดิ <laughs> เหี้ยพอ เอาเป็นว่าได้แล้วล่ะ เฮ้ยทุกคนไม่ได้พูดตั้งแต่เช้าแล้ว ขอพูดหน่อยเถอะ เหี้ยวันนี้แม่งโคตรเหนื่อยเลย ไหนต่อดีวะ เซ็งต้องไม่ได้ปั่นนะแล้วต้องมารื้อฟื้นใหม่นี่แหละ ฉันเล่นตรงนี้ต้องดูรถสักหน่อย โอ้โห จัดมาตั้งแต่เช้าแรงหมดเฮียเอ้ยหมดเก่งชิบหาย โอ้โหเฮียกระเด็นเลยกู เฮียกระเด็นเลย เอาใหม่ดิ บ้าบอมาก กระเด็นเลยเมื่อกี้ โอ้ ขอคอมโบอีกที เมื่อกี้มันดูแบบ คุมรถไม่อยู่อะ โอ้โห What the fuck เมื่อกี้อะไรวะ ท่าใหม่อะ เมื่อกี้ในโกโปรไม่เห็นนะ แต่เมื่อกี้ โดดมาแล้วล้อก็นี่ไงรอยล้อเฮียอย่างเท่เลย เฮ้ย โอ้โห พักก่อนทุกคน โคตรบ้าเลย ตีซิตี้เมื่อกี้มันแบบทุเรศน่าเกลียดอะเอาใหม่เลย ไปเลตโกขอเนียนๆอีกสักที เหี้ยเมื่อกี้มันแบบมันได้นะแต่มันทุเรศเกินว่ะ ดีขึ้นจริงดิ ดีขึ้นจริงเหรอ เอาใหม่ขออีกสักเทคหนึ่ง ไอ้เหี้ยรถก็มาจังพอกูจะเอาอีกสักเทคหนึ่ง รับไม่ได้เหี้ยเอ้ย พอพยายามคอมโบเร็วๆปุ๊บ ท่าเริ่มเพี้ยนเลย เหี้ยรับไม่ได้ เทคเดียว เทคสุดท้ายพอแล้วก่อนที่เราจะไปที่อื่นนะครับ มันต้องสวยแล้วไหม พอดีกว่ากู <laughs> เก็บแรงไว้ดีกว่าเอาเป็นว่า <laughs> รีบไปก็เท่านั้น งงกับวงเวียนตรงนี้ว่ะ เหี้ยควรเลี้ยวช่องไหนดี ดูผู้ชม เห็นวงเวียนไหม งงมันทำอะไรของมันวะ ชวบชวบ หลังจาก เหนื่อยมาทั้งวันจากการปั่นจักรยาน ก็มาหาถ่ายรูปเล่นชิวๆบ้างดีกว่า ว่าไปมันก็มีอีกที่หนึ่งนะที่ พระอาทิตย์ตกสวยกว่านี้ โอเคทุกคนเราก็มาถึงแล้วนะ ความจริงตรงนี้มันคือตึกเรียน เป็นตึกเรียน ที่สามารถขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าได้ ครั้งนี้จะไม่ติดโกโปรไว้กับตัวนะแต่มันค่อย ถ่ายได้ทั่วหน่อย โอเคนะครับทุกคน ตึกเรียนมี3ชั้น ถึงแล้วทางขึ้นชั้นดาดฟ้า เชื่อว่าไป ลิฟต์ตัวนี้มันอยู่ชั้น3ได้ไง มีคนขึ้นมาเหรอวะ ใครมันจะหาทำขึ้นมาได้ถ้าไม่ใช่ผม สักทีฮะ อุ้ย ตกสวยแล้วด้วยพระอาทิตย์ ถ้าพลาดเพียงก้าวเดียวคุณอาจจะร่วงลงไปได้ <laughs> โอเคทุกคนก็ คลิปวันนี้คงต้องจบเพียงแค่นี้แหละ สำหรับวันนี้ก็ เหมือนเดิมขอบคุณที่เข้ามาดู พูดจริงๆนะเนี่ย แต่ละยอดวิวหาโคตรยากเลย Thank you very much ไปละ